ก็โอเคครับผมสวัสดีครับจัดไข่นะครับมาวันนี้มาเล่นมัมมี่ ของแมทเกมนะครับรอบนี้เล่นอาวุธแปดดาวเนาะแล้วเล่นด่านที่มืดที่สุดตอนนี้นะแม่งมองยากจัดเลย ชิบหายละ เขตตรงนู้นมีนะแต่ว่าเราจะไปหาคนที่แอบอยู่ก่อนดีกว่า เพื่อมีคนแอบอยู่นะครับ อ่ะลุยก็ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ที่โนของเกมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ บนเนี่ย โอเค โอเคเราต้องขึ้นไปตรงนี้นะ เดี๋ยวขอเต้นแป๊บ ตกมานะตกมานะตกมานะ สวย ไปเราจะทำให้เขาจบอย่างนี้เลยเราต้องทลายแก๊งเขา โอ้โหไม่โดนว่ะเฮ้ยไม่เขาไม่ยิงไม่โดนตัวเองว่ะสวย นี่แหละเราเล่นอย่างนี้ มาครับมาครับ อ่านี่ มีคนนอนอยู่ตรงนี้ด้วย ผมว่าก็ปืนไฟนะทุกคนก็ข้างบนน่าจะเหลี่ยมเรียบร้อยมีคนเหลี่ยมจริงด้วย โอเค เอามันให้ตายเอามันให้ตายเอามันให้ตายรอมันรอมัน อุ้ยเกือบตายแล้วผม โอเค โอเค เอาเพื่อนเก็บอันนี้ทำไม กระสุนมันไปดรอปไก่น่ะ มาเราเอาอุ้ยโอ้โหแตกเชย เอาให้ตายได้ไหมตรงนั้นเดี๋ยวผมจะกันทางนี้ด้วยครับ ตายแล้วเนาะ โอเคไฟตายก็ดีครับ ไฟตัวนี้ก็เป็นไฟที่แรงนะครับแต่ว่าแบบ มันยิงไม่ค่อยกระเด็นนะ
แค่นิดนึงนะครับด่านแค่นี้ก็มองไม่เห็นหรอกครับโดนล่องหนนะครับพ่อหนุ่ม
มา โอ้โหมา เราจะเป็นคนที่ป้องกันป้อมปืน ให้เอง โอเคเพื่อนเรากำลังลำอย่างเมามันแล้วตรงนู้นแม่งภาพแม่ง บักอะไรไม่
ฮิวผมหน่อยผมจะตายแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวภาพแม่งบักอะไร
ผมอยู่ข้างบนถือจีจีอยู่
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ก็บอก บอกแล้วให้ฮิวให้หน่อยโถ
ปาระเบิดฮิวไปแล้วก็ฮิวอยู่ปะเมื่อกี้ มา เหลือสามคนมีคนนอนอยู่คนหนึ่งครับ
ใส่ข้าวมาเออ
เกมเจอผมแน่ เดี๋ยวผม
กูไม่อยากโดนตอกน้องออกไป
โดนต่อแน่นอนเพราะว่า
กูไม่อยากโดนตอก โอ
โป้แน่นอน้ยู
อุ้ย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  มองไม่เห็นเลย
ตัวต่อ
หัว
ผมบอกเข็มแล้วให้ฮิวผมก่อน หลังเข็ม
โอ้แล้วเราเป็นเลยวะแบบอย่างสวยแล้วไปหาคน สวยน้องเข้ามือเต็ม
ต่อผมอะ
ๆเออ ทำรายการสองวันนี้ทำรายการ
อ่ะกี้ใส่หูชาวบ้านเขามา
เราไปกรีดใส่เขาสิเขาตกใจ
นั้นนั้นเราควรจะต้องตกใจเขาว่าอยู่ดีเขาก็แปลงร่าง
<laughs> ไปไปเรา
คนโล่มาตาย
สวยหมอสวย
มีปีสูบด้วย
มามา เรา
เออ
เอ่อเราแต่งตัวแบบอย่างเด่นมาเลยนะแบบเสื้อสีส้มๆเลยไม่ไม่แอบเลยนะด่านแบบนี้ มันมันแอบยากอะแล้วก็นัวแม่งเลยอะไรเงี้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็ชอบปาระเบิดอย่างนี้กันนะปาทำไม นั่นแน่
โอเคแล้วผมอยู่หอตอนนี้แบบเฮ้ยผมอยู่ตรงนี้ครับ ผมบอกเลยว่าผมอยู่ได้ไม่นานแต่ผมก็จะอยู่ เพราะว่าเราไม่มีอะไรจะเสียไงล่ะแต่ผมได้ยินเสียงมัมมี่วิ่งมาทางซ้ายใช่ไหมเหี้ยสองทางเลยเหรอ โอเคไม่ใช่อันนี้บิ๊กบอสแต่ว่ามัมมี่ก็มาเหมือนกัน
โอเค จบแล้ว มันจบแล้วเนาะ
อ่า
จบแค่นี้แหละ
สวยตายหนึ่ง
เสียงหัวเราะเราใจมากเลยน้องฉัน
โอ้ยมาจากไหนมันโดดมาถึงแล้วว่าอุตส่าห์ปาหนืดไปแล้วอ๋อหอยแต่ว่าหนืดปาไม่โดนอะ แต่เมื่อกี้ได้กระเด็นไปหนึ่ง ขออนุญาตหาคนแอบก่อนนะครับด่านมืดแบบนี้ต้องหาคนแอบ
มีมีคนเนียน
อ่า
อยู่มีคนเนียน
ฮัลโหลสวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อน อันนี้น่าจะมาตัดอะไรปะคนนี้ โหแล้วตรงนี้อย่างนัว ทีนี้ลงไปข้างล่าง
ชิว
เรียบร้อยแตก <laughs> กูดับแบงค์มืดมากไม่รู้คนดูจะเห็นอะไรครับผมบอกไว้ก่อนอาจจะไม่เห็นอะไรเลยนะ
ห้อง ชิวๆครับ
ไม่เขารับพรกันทั้งห้องแล้วไงพี่
ผมต้องเปิดนี้ ผมต้องเปิดอันนี้ไว้แล้วพอเปิดนี้ เอฟ พี เอส แม่ง drop
ไปไหนเลย
เกมนี้แม่ง what the fuck สุดๆ
No pink no pink no flag
เฮ้ย
อันนั้นก็อยากไปอยู่ ใครอ่ะ อึ้งเหรอ
ข้างบนมีนัดข้างบนมี
ไม่ตกไงฆ่าตัวตาย
ตกใจ
โอเคหนืดทางนู้นไว้น่าจะโอเคมั้งผมว่า มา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 
พี่กดผิดพี่กดผิด
มาโอเคเราจะเปิดไฟให้คนดูเห็นหน่อยแล้วกันเฮ้ยแต่ว่าเพื่อนเปิดอยู่ไม่ต้องเปิดหรอ
ทำหัวเพื่อนเลย
เสียงไม่มาชิดมากเลยนะ
โคตรเหี้ย
มารอดิรอดิรอดิ เรียบร้อยเอ้ย
โว้โว้
ระวังนะ ระวังผมบังตายนะ นี่
โอ้โหเย่เย่
แย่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 
เอ้ยโอ้โหไม่ตกแล้ววะ
เยอะอะไรแค่สองคนเอง
โอ้หันไปยิงหน่อยหันไป
แท่นวิหารสี่คนนู่นไปเอาแท่นวิหารไป
โอ้โห
แท่นวิหารแท่นวิหารคือตรงไหน
กลางวิหารจ้า กลางสุสานเลยอะจ้า
ตกเนาะตกใช่ไหม
อ๋อ
โอเค
นั่นน่ะสี่คนไปเลยเธอ
step ดี step ดี step ดีแต่ว่าไม่ให้ขึ้นมา
ใช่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 
step ดีแต่ว่าไม่ให้ขึ้นมา ระวังหนืดตรงนั้นไว้นะครับน่าจะโดดยากหน่อยเดี๋ยวเปลี่ยนลูกให้พร้อม แล้วก็รอแบบ รอเลยรอเลยโอ้โห ชิบหายดังไม่เอาไม่ไปครับ เรียบร้อยตาย
เอ้ยทำอะไรตรงสองคนอะตรงนั้นอะเฮ้ย
เฮ้ยตรงนี้ไม่รอดตรงนี้ไม่รอด ให้เวลาหายใจหายคอ ไม่ตกเลยเอ้า โหบีบีไม่ตายวะ
เขาเหนียวมากฝากบอกนะ
เขาไม่
เอาสักหน่อยตูดเขาหนักเอาสักหน่อย
โอ๊ย
ยังไงยังไงยังไงเรียบร้อยแตก
เลย
ดูสภาพตายเลย
อยู่ไม่ถึงฝั่งฝัน
<laughs> มันจะเร่งแสงให้ก็ไม่ได้นะอันนี้
ไม่มีดูดตูก็ตุย
ตอนนี้ก็น่าอยู่เหมือนกันนะ
วิ่งช้ามาก
ปกติพี่
มา
เอื้อ
แล้วอยู่กันหลายคนด้วยนะตรงนี้
เฮ้ยใครวะ
ตายแน่ ตายแน่ไอหวังไอหวังตายแน่
ด้วยบีบีจะเล่นกูแล้ว
ช่วยตัวเองไปก่อนนะพี่
อ่า เมื่อกี้เขาเหยียบอันนี้
ช่วยตัวเองไปก่อนนะพี่จังหวะเนี้ยไม่มีใคร
ชิบหายโดดมาตกใจหมด
โอ้ยอ่าน
โอเค
ทำติดเจ้าแม่ด้วย
โอ้โห
โอ้โห
ใครเนี่ย
ปาระเบิดก็ตกอะตรงนี้บอกเลยแม่งอยู่กันเยอะจัด
ไม่พูดเลยมันมากโนฟอป
แน่นแน่นเอียดเลยเอา
แน่นไปหมด
ลาอุ๊ยโอ้โหไม่ตกเหรอ
มองไม่เห็นเลยฟอปมันมาตรงเนี้ยแหละ
ไม่ตกอ่ะพี่
ใครตูดหนักใครตูดหนัก ตกปะน่ะตกปะน่ะอ้าว รอยิงรอยิงโอ้โหคนจะรอดไปด้วยกัน เรียบร้อยมา
ใส่คนมี
เรียบร้อย
อุ้ยแป๊บนึงนะคนน้องมีผลิตอยู่
เรามีโซ่โซ่มีโซ่โซ่ อ้าว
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 อยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ
ที่เรารอยิงพวกนี้อ่ะ โอ้ดีนะไม่โดน อ่ะกูให้แฟดไปทีนึง เบรกจังหวะได้นี่ไง
ปาแฟดอีก
มีแฟดมาช่วยด้วย
เบรกจังหวะไปทีนึงครับอยู่ได้นานไปสิบวิ
อย่าให้รู้ว่าแฟดใคร
มันมันไม่โดนมัมมี่ไงมันโดนตูไง
อ้าวเหรอโทษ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 
อย่าให้รู้ว่าแฟดใคร
โทษโทษโทษ
แฟดไอ้หมอ
ไม่มีแฟดแฟดไม่มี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  ไม่ดินถือแฟดสักอันเลยนะ
โอ้โหแล้วนะเราอ่ะโอ้โหตรง
เฮ้ยเราตูดหนาอยู่
โอ้โหตรงนรกนะบอกไม่มีแฟนอะ
เอากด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  เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา
ผมน่าจะใหม่บั๊กอยู่แล้วมั้งนะ
หมออ่ะเด็กหลายรอบแล้วเชื่อ
แบบบั๊กเป็นตัวเค เฮ้ยทำไมตรงนี้ตูดหนักจังอะ
พี่หมอ
ไม่มีใครตกเลยตรงนี้ตูดหนักมาก
ไม่มีไม่มี
ก็ยังไม่ตกนะครับ
ไม่เอากลางวิหารกันหรอมอมมี่มอมมี่ไปกลางวิหารก่อนเลย
แบบ
อย่ามาเลยขอร้องได้ไหม
จริงจริงจริงไปเลยมัมมี่มัมมี่ไปกลางวิหารก่อน มัมมี่ไปกลางวิหารก่อนจริงๆมัมมี่ไปกลางวิหารก่อน
เออไปไปกลางวิหารก่อน
ไม่ต้องมานะไม้อ่ะขออยู่เฉยๆก่อนนะไม้
โอ้โหแล้วไม่ตกเลย
ไม่ได้เราต้องไปเพิ่ง
ตรงตรงนี้ตูดหนัก ตรงนี้ตูดหนักมาไม่ได้หรอกมัมมี่
งั้นตูดมันหนักไงตรงนี้ขาลอยพื้นอยู่เนี่ย
เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นผมฮิวให้ ก็แย่แล้วผมฮิวตรงนี้แหละ
อ่าหรอก
<laughs>
จะตุยแล้วจ้า
จ้า
โอ้ยผลิตช้าเหลือเกินโล
เอาใครเขาดิฟเมื่อกี้มัมมี่ดิฟ
เฮ้ยหมีแอบหน่อยอะหมี
ไอ้โอ้โหเป็นเราที่คนชนะเป็นไงล่ะ
มัมมี่ผลิตไม่ทัน
อ๋อเห็นแล้ว
ไปไปตอนนี้เราเป็นมัมมี่ตอนนี้เป็นมัมมี่ น้องมันฟรีไง ชีไม่ตกเหรอ ไม่รู้ว่าตกเหรอเมื่อกี้ตกปะ
โอ้ยอย่าพาแฝง
โอ้
เอออันเดียวกันปะวะเดี๋ยวก็
หมี
ตะโพกหน้าให้หรอก
ไปไปไปเราไหมเราไหมเราไหม ตกปะนะ
ไม่รู้หาไม่เจอ
ตกว่ะ
หาไม่เจอ
มองไม่เห็น
โอเคผมได้หนึ่งทีผมได้แล้วหนึ่งที
แจกพรกันแล้วล่ะ
ผมผมให้เวลาคน
โอ้
แจก
ผมให้เวลาคนยิ้ม
เฮ้ยหมา
เอ้ย
แต่ข้อจริงๆอยู่ไหนกัน
ฮะ
ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
โอ้ย
อยู่ตรงหมีขาวอยู่ตรงหมีขาว
เออ
พรมาแล้ว
เอาเลยพี่พี่เอาเลยพี่
เออ ปาวิงวอต
พรที่ไม่ใช่พรทับเออ
แปลกๆนะ
เออช่วงนี้อยู่
อ๋อ
มีคนตกไหมไม่ตกเลย เอาเร็วมัมมี่ขึ้นเร็วมัมมี่ขึ้นเร็ว ผมรออยู่ผมรออยู่
รอแบบไหน
มีคนอุ้ยมี
ผมรออยู่ เฮ้ยสวยมัมมี่สวยสวย
เออ
อ๋อไต่ข้างมา
มีคนโดด
เอ้ยตาย
อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
อ่าพี่หมีหมอ
ยังไงดีวะน้อง เราเราจะอยู่รอดเหรอสองสองคนเนี่ย
เป็นอะไร
<laughs> เราจะรอดเหรอวะ <laughs> เราเราไปอยู่คนดีกว่าเราอยู่คนดีกว่า เฮ้ยวัด เฮ้ยไม่นะน้องน้องชายพี่พี่ช่วยอยู่ พี่ช่วยอยู่ อ้าว เรียบร้อย
สวัสดีน้องรัก
เราจะปา
รักน้องนะ
โอ้โห
โอเคเราเรา
ไม่มึงต้องเข้ามือกู
เราหนืดหลายจังหวะจะได้หนืดตั้งแต่แรกครับมาเราจะเล่นต่ออีกวินนึง เออ
โดนอีโต้
เออ
ตาย
อุ้ยเหี้ยดีนะ โดดไม่ถึง
หนูโดนอีโต้ฉับกระบาล
ชับกระบาลละ
อืมโอ้
มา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 
พี่มาแทน
นี่แน่
ไม่ดีเลยอย่างงี้ไม่ดีเลย
ไอ้มี
แย่แล้วแล้วเราก็ตูดไปหนัก
นั่นไง
อ้าวโหตายเราตูดไปหนัก
ไอ้ตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
คนเดียวคนเดียว ปล่อยเมาส์ได้อ่า <laughs> ปล่อยเมาส์ได้
โอ้
<laughs> โอเคผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ได้ชอบคลิปแบบนี้ลืมกดไลค์กด subscribe ด้วย ไว้เจอกันคลิปหน้านะผมสวัสดีครับ <laughs> อย่างปั่น